NinNai Channel
วันนี้เราอยู่กับช่อง NinNai Channel วันนี้เราก็จะมากินขนมปั้น
นี่เราจะมากินปังเย็น
ปังเย็นอันนี้ปังช็อกโกแลตวิปครีม
ว้าว แล้วก็อันนี้ขนมปังช็อกโกแลตวิปครีมนะคะ เดี๋ยวให้พี่นินกับพี่นายชิมเลย
ขอชิมอันนี้ก่อน
ช้อนค่ะ
เราจะมาชิมอันนี้กันก่อนนะคะ
<laughs> ว้าว รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย กินไม่กินก่อน
อู้ เจ้านายเดี๋ยวหก <laughs> เจ้านายตักคำเล็กๆ เจ้านายตักคำเล็กๆ เจ้านายตักคำเล็กๆ
มันหล่นอ่ะ
เอาเจ้า
จับไม่ได้
<laughs> อ่ะ พี่นินรสชาติเป็นไงคะ เยี่ยม อู้ นี่นะคะ ว้าว
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอคะ
วิปครีมอร่อยมากเลย
โอ้ พี่นายรสชาติเป็นไงครับ
ไม่อร่อย
ไอ <laughs> อร่อยมากๆเลย นี่ลองชิมอะไรนะคะ ปังเย็นโกโก้ พี่นายลองชิมปังเย็นโกโก้รสชาติเป็นไง
อร่อยนะ
ไหนแม่ชิมด้วย
คุณเอิญแล้ว อย่างวะ
ว้าว ในนี้ก็มีนี่นะคะ มีอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
ซีเรียล
ซีเรียล อร่อยมากเลย รสโกโก้ อ่ะพี่นายชิมก่อน พี่นายชิม
ไม่อยาก
<laughs>
โอ้ยไม่คอยให้ดูน้ำ
พี่นายต่อตรง ได้ดูดได้เลย พี่นายต่อตรงดูดได้เลย อันนี้นะคะ คือการต่อตรงดูดของพี่นายนะคะ เพื่อนๆ พี่นายต่อตรงหลอดดูดเลยนะคะ <laughs> พี่นายต่อตรงหลอดดูดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ดูดเลย <laughs> รสชาติเป็นยังไงคะ
ใหญ่
รสชาติเป็นไงคะ
ใหญ่มาก เลื่อนตัวนี้ก็มีวีอีนะ
ตรงนี้ก็มีวิปครีมเหรอคะ โอเค งั้นขอตัวกิน
ลาไปก่อน
ปังเย็นก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่อง
นินนาย Channel
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย